ครับเราจะสร้างฟอร์มบันทึกประเภทหน่วยนับสินค้านะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์กด New Form กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ฟอร์ม Property ชื่อ Name นะครับ frm underscore tb unit Enter หนึ่งครั้ง ลากแถบสี Ctrl C ไปที่ Event ชื่อ on close พิมพ์ action เท่ากับ cafe นะครับ ชื่อฟอร์มเท่ากับ new file save all ตั้งชื่อ แล้วก็ไปที่ project add to project project option ย้ายข้างครับ กด เอฟ สิบเอ็ด ไปที่ border icon บี ไอ minimize บี ไอ maximize เป็น false caption บอกกำหนดหน่วยนับสินค้า Keep Preview เป็น True Position เป็น Desktop Center Show Hint เป็น True Use Data Module เข้ามานะครับ ไปที่ Headlist ครับ ไปที่ Red Button กดชิปค้าง เอาตัวที่สองมาวาง หนึ่ง เพิ่ม บันทึก ไม่บันทึก ลบ พิมพ์รายงาน ส่งออก คลิกเมาส์ขวาครับย้อนกลับไปก่อน คลิกเมาส์ขวามือตัวแรก Select Image เพิ่ม Close บันทึก ไม่บันทึกนะครับ ลบ พิมพ์รายงาน ส่งออก กด Ctrl ค้าง ลากคลิกเมาส์ขวาเลือก Position Align Horizontal เลือกคำว่า Left กด เอฟ สิบเอ็ด ครับ Cursor เป็นรูปมือ เราจะสร้าง Table นะครับ เราต้องรันโปรแกรมหนึ่งครั้งก่อน ตารางนะครับทำการติดต่อกับ Database ไปที่คำสั่งที่ทำไว้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในแผ่น ซี ดี ที่ให้ไป Copy มานะครับ Ctrl V มาวาง ตารางชื่อ Unit นะครับ Unit ไอ ดี เป็น integer นะครับ เป็น identity เป็น primary key ครับปิดแล้วนะครับ ปิดไปนะครับ ไปที่แท็บ เอ ดี โอ เอา query มาวาง กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ เอ ดี โอ query หนึ่ง connection นะครับ สังเกตเมื่อเข้ามาปุ๊บจะไม่มานะครับ ถ้ามันมาอย่างนี้ให้เรากด Shift เอฟ สิบสอง ไปที่ Data Module ไปที่ เอ ดี โอ Connection หนึ่ง กด เอฟ สิบเอ็ด ไปที่ property ชื่อ connected กำหนดให้เป็น true หนึ่งครั้งให้เป็น false ครับ ต้องให้สั่งให้เป็น false เสมอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ออกไป กลับมาที่ตัวเดิมกด เอฟ สิบเอ็ด ครับ เพราะตัวคือ cursor type ต้องเป็น static นะครับ ไปแถบ บี ดี อี เอา query มาวางหนึ่งตัว คลิกเมาส์ขวาเลือก เอส คิว แอล Builder ตารางชื่อที่จะทำไว้นะครับ post หนึ่ง ตารางที่ unit นะครับ เลือกทั้งหมด sort ตาม unit ไอ ดี ปิดตอบ yes กด เอฟ สิบเอ็ด ที่ query หนึ่ง property ชื่อ เอส คิว แอล copy นะครับ Ctrl C ไปที่ เอ ดี โอ query หนึ่ง กด เอฟ สิบเอ็ด จะปรากฏ property ตัวเดียวกันที่เราเลือกก่อนหน้า Ctrl V มาวาง ตัวนี้ใช้เป็น star นะครับ เอามาตัวเดียวก็พอ ตรงนี้คลิกเมาส์ขวาเลือกแท็บเลือก Access เอา มาวางนะครับ Data Source หนึ่ง มอง Property Data Set B A D O Query หนึ่ง คลิก ไปแท็บ Event ตัวแรกชื่อ Data Source แต่งขีดครับ ไปที่อะไรเอ่ย Action เป็น Copy กับ Select All นะครับ ตัวต่อมาเลือก Option ชื่อคำว่า Multi Select ให้เป็น True Option E H Enter at Tab ให้เป็น True ถ้าไม่กำหนดจะ Enter ไปยังคอลัมน์ถัดไปของแท็บไม่ได้นะครับต้องกดแท็บ ตัวต่อมานะครับชื่อ Multi Use Multi Title เอาคำว่า Flash ด้วยนะครับ ให้เป็น True ไปที่แถบ Standard เอา Action List มาวางแต่มาคลิก Action List นะครับ คลิกเมาส์ขวาเลือก New Standard Action เลือก Copy หนึ่งตัวก่อน นะครับ Copy อยู่ใน Edit นะฮะ ไปท้ายเลือก Data Set ให้กด Ctrl ค้างไว้ Insert Delete Post Cancel นะครับ กดโอเค ไปที่ Data Set ไปตัวแรกทำแถบสีกด เอฟ สิบเอ็ด กด Data Source เป็น Data Source หนึ่ง Insert กด เอฟ สิบเอ็ด เปลี่ยน Caption นะครับว่าเพิ่ม Delete กด เอฟ สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง ลบ Post กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ บันทึก Cancel แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด บอกว่าบันทึก ไม่บันทึก กด เอฟ สิบเอ็ด จุดแรกนะครับ Action List เป็น Insert Save ก็ Action เป็น Data Set Post หนึ่ง ไม่บันทึก ลงท้ายด้วย Cancel นะครับ ลบก็กด Delete นะครับ แต่งกิจ ให้ A D O Query หนึ่ง Active into มาที่กิจดับเบิลคลิกที่กิจ Add all field เข้ามา ไปที่ เลขศูนย์นะครับ ไป property ชื่อ title caption บอกว่ารหัส Unit name บอกว่าชื่อ หน่วยนับ นะครับ ตอนนี้ผมจะสั่งให้มันนับนะครับ ให้ไปที่กิจอีกครั้งหนึ่ง ไป property ชื่อ footer บอกเขาให้เลือกเป็นเลขหนึ่งเข้าไปนะครับ จะมีเส้นขึ้นมาอย่างนี้ แต่ไปคลิกที่กิจไปที่ตัวแรก unit ไอ ดี ไป property ชื่อ footer นะครับ ไป value type เป็นเขาผมจะให้นับนะครับว่ามีกี่ record จากนั้นกด เอฟ สิบเอ็ด ที่ e h อีกหนึ่งครั้งนะครับ มี property ตัว ชื่อ sum list นะครับ active ต้องเป็น true กระจายให้เป็นลบนะครับ เซฟหนึ่งครั้ง ก่อนจะลบนะครับ ต้องมีการยืนยันกด เอฟ สิบเอ็ด ที่ A D O query หนึ่ง event ก่อนลบก็ before delete Control D ขึ้นมา ยืนยันการ ลบกด ปุ่ม โอเคนะครับ เป็นการยืนยัน if โอเค else นะครับ begin end A D O query dot cancel abort นะครับ การทำงานเมื่อเพิ่มเข้ามาครั้งแรกปุ๊บให้ไปทำที่คอลัมน์ที่ช่องที่หนึ่ง ก็จะไปที่ A D O query หนึ่ง event ชื่อ on new record เราคลิกขึ้นมานะครับ event นี้จะ เกิดกับกรณีที่เป็นการเพิ่มข้อมูลใหม่เท่านั้นนะครับ อ้างถึงกิจ Control D Control Space Bar D B dot column ก้ามปูนะครับหนึ่ง dot fill dot Control Space Bar Focus Control นะครับ รันชิป เอฟ สิบสอง นะครับ Copy ชื่อ ฟอร์มไว้ ไปที่ฟอร์มหลัก fr underscore main menu ชื่อผู้แต่งนะครับไอชื่อประเภทสินค้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ครับ กด เอฟ สิบเอ็ด Event ชื่อ ดับเบิลคลิกใช่ไหมครับ เจ็ด Control V ไว้ก่อน ชื่อฟอร์มเมื่อกี้เราก๊อปมานะครับ ตัวนี้ลากมาครับ Ctrl C Ctrl V ตัวนี้แก้เป็น เจ็ด Ctrl X นะครับ ก็เอามาแทนที่นี้ ครับ Ctrl เอฟ เก้า ตอบ yes นะครับ รันดูหนึ่งครั้ง กด เอฟ เก้า นะครับ รันขึ้นมา ประเภท เดี๋ยวมาคลิกนะครับ เพิ่ม บอกว่าเป็นเล่ม เลื่อนลูกศรลงมาก็ได้นะครับ เป็นชิ้น นะครับ เป็นด้ามยกตัวอย่างนะครับ แค่นี้ ลบนะครับ ก็จะมีการยืนยันนะครับ ถ้าตอบโอเคก็จะลบไป ข้างล่างก็จะเป็นการนับให้เพิ่มเข้าไปอีก กระป๋อง บันทึกเลยนะครับ เป็นสาม ตอนนี้นะครับลองเพิ่มดู เราบอกว่าชิ้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องห้ามซ้ำถูกไหมครับ เอามาทึก มันซ้ำได้เพราะว่าคีย์มันคือรหัส ตอนนี้เราต้องเช็ค ชื่อหน่วย นับเนี่ยห้ามซ้ำนะครับ เราก็ต้องใช้ทำอย่างนี้นะครับ Shift เอฟ สิบสอง ไปที่ Unit ไปที่ เอ ดี โอ Query หนึ่ง ดับเบิลคลิก คลิกเมาส์เลือก Add all field เราไปเช็คที่ field ชื่อ Unit Name กด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ไป Event ชื่อ On Validate นะครับ On Validate เนี่ย เราต้องมี Query เอ ดี โอ Query หนึ่ง ตัวมาเช็คนะครับ เพราะว่า Query หนึ่งเนี่ยถูกใช้ไปแล้ว เอ ดี โอ Query หนึ่งเนี่ยถูกใช้ไปแล้ว ถ้าเราไปใช้ ทำอย่างอื่นอีก จะทำให้ข้อมูลตรงนี้มีการหายไปนะครับ จะดูไม่สวยงาม ให้เราไปที่ เอ ดี โอ Query หนึ่ง Ctrl C Ctrl V มาวางนะครับ เป็นสอง จากนั้นนะครับ การออกแบบ สังเกตคือตรงนี้มันมีข้อมูลระหว่างออกแบบเนี่ยผิดนะครับ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลเป็นหมื่นๆแสน record เนี่ย เวลาเปิดฟอร์มขึ้นมา เขาจะทำงานเลยนะครับ มันจะช้า ให้เราไปที่ เอ ดี โอ Query หนึ่ง กด เอฟ สิบเอ็ด กำหนดให้ property ชื่อ active ให้เป็น false ไปก่อน นะครับ อ่าแล้วก็ไปเขียนดัก error ไปที่ A D O query หนึ่ง ดับเบิลคลิก unit name เปลี่ยนชื่อ on validate if นะครับ check A D O query หนึ่ง dot state in นะครับ ds insert ถ้าเป็นฐานะอยู่ในการเพิ่มหรือแก้ไขนะครับ begin end เราจะเช็คชื่อ อ่า Control เอฟ เก้า ดูก่อนนะครับว่าถูกไหม นะครับไม่ยอมเราใส่เป็นก้ามปูนะครับ Control J ขึ้นมา with นะครับ A D O query สอง close S Q L dot clear dot add นะครับ พิมพ์ select star from T B unit ใช่ไหมครับ S Q L dot add where ค่าที่ไปหาคือ unit name เท่ากับ colon นี่เป็นกำหนดพารามิเตอร์นะครับ ตั้งชื่อเป็นพารามิเตอร์ก็ v แล้วกัน จะได้แตกต่างนะครับ จริงๆตัวนี้ กับตัวนี้นะครับเป็นชื่อเดียวกันก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไร ลง space bar parameter dot param value นะครับก้ามปูปิด ตรงนี้ก็คือชื่อในก้ามปูคือชื่อตรงตรงนี้นะฮะ เท่ากับ A D O query หนึ่ง dot fill value ชื่อเดียวกันนะคือชื่ออะไรฮะ unit name prepare นะครับ open ครับ if not สอง dot eof หมายถึงว่าไปหาใน คิวที่สองเนี่ย begin end มันต้องมีสองคำสั่ง b หาแล้วคือหาแล้วพบนะครับบอกว่า ชื่อ หน่วยนับซ้ำ มีเตือนหน่อยพอนะครับ ก็สั่งว่า query หนึ่ง dot cancel abort นะครับ ส่วนการส่งออก Shift เอฟ สิบสอง นะครับ ไปที่ฟอร์มชื่อ Unit ไอ้ Public นะครับ Copy Save ซึ่งเราทำมาแล้วนะ Save ตัวนี้ สาม ตัวนะครับ เอฟ อาร์ Report หนึ่ง เอฟ อาร์ ดี บี Dataset หนึ่ง Save Dialog หนึ่ง Ctrl C เอามาวางนะครับ ส่วนใน Save Dialog หนึ่ง กด เอฟ สิบเอ็ด นะฮะ ไปที่ Filter หนึ่ง นะครับ เป็น Text สอง เป็นการกำหนด Excel นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล เป็น Word เป็น Excel ค่าหลัก Index จะอยู่ที่ค่าที่ ห้า นะครับ จากนั้นให้ไป use unit อีกครั้งหนึ่ง use a public อีกครั้งนะครับ ไป copy อยู่ใน use case นะครับ ชื่อตัวนี้มา สอง ตัว เป็น unit ที่ต้องใช้นะครับ กลับไปที่ unit เดิม ไปที่ ตรงนี้ก็ได้นะครับ Ctrl V มาวาง ใส่คอมมาเข้าไป ไปที่ Public อีกครั้งนะครับ กด เอฟ สิบสอง ไปที่ Export Copy แต่หัวมาเลยนะครับ ใต้ begin นะฮะถึงตัวสุดท้ายนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่ต้องเอาจุดไป กลับไป Unit กด เอฟ สิบสอง นะครับ Ctrl V มาวาง Shift Ctrl S Ctrl เก้าหนึ่งครั้งครับ ครับ ไม่มี error อะไรใช่ไหมฮะ ข้อมูลต่อไปนะครับ เราทำเกี่ยวกับ Fast Report ที่ผมใช้ สองจุดห้าสาม นะครับ มันเป็นของฟรีอยู่ ไปที่ เอฟ อาร์ ดี บี Dataset นั่นเรา Copy มานะครับ ก็จะมองไปที่ Data Source หนึ่งเหมือนกัน หน่วยนับนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่ เอฟ อาร์ Report หนึ่ง ผมไป Open ตัวเก่านะครับฮะไฟล์ Save As ตั้งชื่อใหม่ครับ เอฟ อาร์ ที บี Unit Save ตรงนี้ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ก็พิมพ์ชื่อ หน่วยนับ ชื่อ หน่วยนับนะครับ ข้างล่างต้องเปลี่ยนนะครับ ล่างแถบสี เพราะเราเปลี่ยนแล้วนะฮะ ต้องเป็น Unit ไอ ดี Public Name แล้วก็เลือกเป็น นะครับ save เห็นไหมแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ไปคำสั่งที่ เอฟ อาร์ ไปที่ฟอร์มชื่อ Public ไปที่ Print Copy ลากแถบสีมาเลยนะครับตั้งแต่ B วางลงมา กลับไปที่ Unit กด เอฟ สิบสอง ไปที่ Form Print นะครับ Ctrl V มาวาง ตรงนี้ก็แก้เป็น Shift Ctrl S นะครับ Save พยายามเซฟให้ชื่อไฟล์ Save All นะครับ อ่ะ รันโปรแกรม ผู้แต่ง ในประเภทสินค้านะครับ เห็นไหมมันไม่เปิดเพราะอะไรฮะ เพราะว่า query หนึ่งยังไม่มีการเปิดนะครับฉะนั้นเวลาเขียนโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง ให้เรามาที่กด เอฟ เอ็ด ที่ฟอร์มนะครับ ไป Event ชื่อ on show on show ก็คือเมื่อสร้างฟอร์มตัวอย่างเสร็จนะครับ ก็จะเปิดตัวนี้มาคำสั่งตัวนี้จะเกิดหลังจากสร้าง on create นะครับแนะนำไม่ใช่ on show นะครับ Ctrl J ขึ้นมา with นะครับ ado query หนึ่งเราสั่งให้ query หนึ่งเปิดโค้ดก่อน prepare open โค้ดเพราะว่าจะได้ข้อมูลซึ่งมีการอัปเดตนะฮะ กด เอฟ เก้า ครับรันอีกครั้งนะครับเราลองเพิ่มนะครับ แล้วใส่ชื่อคำว่าเล่ม แล้ว enter นะครับนะเมื่อจากเล่มมีแล้วบอกว่ารหัสชื่อหน่วยซ้ำถ้าเพิ่มเป็นกล่องนะครับ ก็ไม่มีการซ้ำพิมพ์ก็พิมพ์ออกมานะฮะ ส่งออกเหมือนกันผมส่งออกเป็น Excel ก็ได้นะครับ เปิดไหม เปิด ก็จะเปิด Excel ขึ้นมาเลยนะฮะ